ไก่ตัวไก่ตัว ไก่เป็นตัวตัว หากินเขาได้นี่หิวแห้ง ก็จะเสร็จใส่เวลาไป ป่าไป 2 ชั่วโมง
อุ้ย มันโอ้ดูเหลี่ยมตัวป่ะ เดี๋ยวขยับมาหน่อยโอเค ครับผมกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการนะครับเนาะ
<laughs>
วันนี้ก็มาในเมนูไก่เมืองนึ่งนะครับไก่เมียงเป็นว่าไก่เมียงนึ่งหรือว่าไก่นึ่งสมุนไพรนะครับเนาะเป็นอาหารเหนือของเขานะครับ
ไก่เมืองภาษาอีสานก็จะเอิ้นว่าไก่บ้านนะจ๊ะ
ไก่บ้านนะครับเนาะ ส่วนผสมก็จะมีนะครับก็จะมี ตะไคร้ ใบบักกูดนะครับกระเทียมพริกแห้งนะครับเนาะ ขมิ้นข่านะครับเนาะ ก็แล้วก็เครื่องเทศนะครับเนาะเอาโขลกใส่ด้วยกันนะครับเนาะ แล้วก็ใส่กะปินะครับแล้วก็น้ำปลาร้านิดหน่อยแล้วก็ ตอนที่ว่าไปคั่วก็จะมีเฮาโขลกไอ้กระเทียมนะครับเนาะแบบหยาบๆเราไปคั่วน้ำมันก่อนแล้วก็ เอาเครื่องแกงเขาเนี่ยที่โขลกไว้เนี่ยเอาไปคั่วก่อนนะครับบ่ต้องให้ไหม้ร่ำนะครับเนาะก็คั่วแบบพอมันๆเขาก็เอาออกเลยนะครับเนาะแล้วก็มาทาตัวไก่นะครับเนาะก็ยัดไปในไก่ส่วนน้ำจิ้มตัวนี้ก็จะเป็นไอ้ พริกแกงที่เขาโขลกนะครับที่มันอยู่ในตัวไก่นะครับเนาะเวลาเขานึ่งเสร็จแล้วเขาเอามา ตักใส่ถ้วยนะครับเนาะ ในคลิปก็จะหั่นเป็นผมเอาถ้วยไปตวงไว้ตั้งในหม้อนึ่งนะครับเนาะอันนั้นก็จะตวงเอาน้ำเป็นน้ำซุปมันเอาน้ำซุปมาผสมใส่น้ำจิ้มนะครับเนาะน้ำซุปมัน น้ำซุปเอาผสมใส่น้ำจิ้มนี่นะครับเนาะเขาปรุงรสตามใจชอบเลยแต่ว่า
น้ำซุปในนี้เฮากะ
เคล็ดลับผมก็จะบีบมะนาวใส่หน่อยนะครับมันจะล้ำนะครับเนาะก็ใส่ผงชูรสรสดีน้ำปลากับมะนาวนะครับเนาะโอเค
อันนี้ก็มาไว้สด ลองคอนะคะ
โอเคครับก็ลุยกันเลย
สดแก้แค้น <laughs> ใครมีความแค้นหลายๆนี่ต้องสดน้ำซุปแก้แค้น
แค่ เป็นตัวนะครับเนาะ เข้าขนาด เชิญเลย
ต้องฉีกข้างหน้าโชว์นี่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  ชิมมันก่อน อันนี้ก็เพิ่งเคยกินกับน้ำจิ้มแบบนี้เนาะ
อร่อยครับเนาะ
น้ำจิ้มไก่ของแท้เว้ย ได้อยู่
อีสานมีอะไรอีก
อีสานบ่มีนะจ๊ะ อีสานก็จะเป็นพวกไก่อบเฟียงบ่
อืม
กินกับผักนะคะ ผักเครื่องเคียง หอมบัวหอมป้อมหมักแตง ให้มักผักหยังก็มากินกับได้หมด ผักสลัดเหมือนทำนี่เนาะ เนี่ย
อืม
อันนี้ก็เป็นข่าที่ หนึ่งใส่ไก่
อืม
อ๋อกินกับเป็นข่าอ่อนจะดีมาก มันจะหอมกินกับแซ่บ
อันนี้ก็เป็นไก่นุ่มครับเนาะ มันก็เปื่อยบุย
น้ำซุปนะคะ
อืม
บกล้าซดแห้งยันสมัครออกหูดัง
<laughs> แก่เลยนะ
<laughs> ค่ะ
จิ้มลำเห
แล้วจังไงเขาจะกินขาไก่อยู่
นั่น
ยัดเข้าไปในดากคุณ คุ้มสีขาไก่พวกถ้วยงวมหนึ่งห้าเลยนี่
<laughs>
มันยัดเข้าไปอยู่ข้างในแล้วล่ะ
มันใจเย็น ใจเย็นใจเย็น โอ้ย เยี่ยมเลย
กินจังซี่แล้วมันค่อยแซ่บ
กินตุกกินยาก
กินเป็นโตกินเป็นแข้งเป็นค้างสิแล้วมันค่อยแซ่บ ได้ปะ
กินยากเลย
โอ้ยฮ้อน
อ่ะ กินยาก
<laughs> นี่จ้า
นะ
นี่นะคะทุกคนเราได้ไก่มาแล้วนะคะหนึ่งขามันนี่แสงมันขึ้นหลายแต่ว่า มันนี่แดดเนาะ
เนี่ย
แสงไหลแน่จังไรเด้อจ้า
อือ
จิ้มลงไปเลยนะคะจิ้มลงไป เห็นบ่เห็นบ่ จิ้มข้าม จิ้มเป็นค้ามก็แซ่บ
อร่อยนะครับเนาะมันได้กินแบบสมุนไพรอ่ะ ไก่อบสมุนไพรของแท้
น้ำจิ้มก็แซ่บ มันก็ผักหอม สักมื้อยังมาเฮ็ด ไปซาปลานิล เมนูผักมันหลาย
อืม
ไปซะ อีสาน
อร่อยนะครับเนาะ
แซ่บบ่
อร่อยน้ำจิ้มลำดิ อืม ตอนทำน้ำจิ้มไม่ได้ทำให้พอในคลิปนะครับเนาะขอสุมาอภัยตัวเองนะครับ
ไก่บ้านมันจะแซ่บกว่าไก่ตลาด
มัน
แซ่บกว่าไก่พันธุ์
พูดแน่ก่อนนะเนี่ย
ไก่พันธุ์มันจะมัน
อืม
ไก่บ้านมันจะแน่น
เสน่ห์อาหารเหนือนี่มันจะมีเป็นเครื่องเทศเนาะเครื่องเทศมันเป็นเสน่ห์ของตั้งเหนือนะครับเนาะ มันจะหอม
บางคนก็สิบ่รู้จักเครื่องเทศเครื่องเทศมันก็สิมีความคล้ายๆพวกพริกไทยเนาะจ้ะเวลาเราเฮ็ดแนวกินเนาะทางอีสานน่ะ แต่ว่ามันจะหอม มันจะหอมมีเอกลักษณ์กว่า มันจะแซ่บ บางคนได้กินอาหารเหนือก็ เอาไปประยุกต์เอาเครื่องเทศไปใส่แทนพริกไทยเลยเด้ บางคนมักอ่ะมันหอม
จีว่ามันหอมๆนี่จะเป็นบะแควนนะครับเนาะของขึ้นจืดทั้งเหนือนะครับเนาะบะแควน
แต่ว่า ถ้าใส่หลายก็หิวได้คือกัน
อืม แล้วแต่คนชอบนะส่วนใหญ่ตั้งเหนือเป็น แบบชอบแบบจัดจ้านนะครับเนาะใส่เครื่องเทศหลายๆหอมๆนี่ผมก็ทำเป็นรสชาติกลางๆนะครับเนาะ แฟนจะได้กินได้เลย
แมงวันตัวใหญ่ ตัวใหญ่ๆในบ้านเอิ้นแมงวันหัวเขียว
เดียวกันเลย
มา
อืม อืม สดน้ำหน่อยอ่ะ ลองขอ อืม นี่มันปรุงละ
มันใส่น้ำปลาเพิ่ม
ลำเหรอ
คนเกาหลีมันหูบเองไหนวะมันหูบสู้ ต่ำข้อหูบไม่ได้หรอกไม่ถึงจะมัก
ผมได้เดี๋ยวแก้ม อร่อย อร่อยมาก
ตีนมันค่อยกินไม่เป็นนะเนี่ย แล้วก็จะกินปีกมัน
ได้เหรอ ระวังเลย เสียวขนาด
ซอยหนึ่ง
ได้แล้วนะ
<laughs>
เออเสียวรุดอ่ะ โอ้ยกินยาก
กินเป็นตัวก็ลำบากกันแต่ว่ามันแซ่บ
นะ
สีก็มันแซ่บจ้ะ
นะ นะ
เสียงลูกเบาเสียงลูกชายหัว ไปเล่นกับยาเพิ่นอยู่ข้างหลัง
เป็นโปรดิวเซอร์เบื้องหลังนะครับเนาะคุยกับหลาน
มีข้างในอยู่บ่
มีอยู่ในตัวไก่ผมได้โจออกมา
อ้าวกินตับลูกบ่
อ๋อ
บ่มีตับบ่
เออมีอยู่
นี่จ้ะ
ในนี้มันตัวไก่
บ่แม่นบ่ได้เก็บตับให้ลูกกิน
ได้ออกมา
พี่น้อง กำมันจังซี่แหละ กำไม่ได้กินตัว
ผักป้อมเดี๋ยวแป้งนะครับเนาะ ถูกกะ ผมยกถูกผมอู้ผิด
ไม่ได้ไปตลาดเองสิล่ะ
แล้วอยู่อุดรแป้งขนาดผักป้อม
อยากได้ช่วงมั้ง บางช่วงซื้อ10 บาทเดี๋ยวมันบักง่ายยังกินก็บ่หมด
ไข่ปูผักป้อมขายให้รวยครับเนาะ <laughs> เป็นจืดตางอุดรก้อยไข่มดแดงเนาะ
ทางอีสานเนี่ยล่ะ <laughs> ไก่ไข่มดแดง
ของ
อาหารชั้นสูง
แม่น สูงขนาดอยู่ปลายไม้นะ
แต่ก่อนนี้บอกกันเล่นๆสมัยนี้มันราคาแพงกว่าเด้อไข่มดแดง ผู้ใดได้กินไข่มดแดงสุดยอดเด้อแพงเด้อค่ะ20 บาทได้หน่อยๆนึงได้ซ้อนเดียวนึง
ตั้งเหนือจะเป็นไข่แมงมัน เดี๋ยวถ้าถึงฤดูมันเดี๋ยวอย่าเอามาย่างกินนะพอนะครับไข่แมงมัน
มาหาอยู่ไสล่ะ
ซื้อเอา
หาน้ำตลาด <laughs>
จริงๆแต่ก่อนขุดเอานะครับเนาะแมงมัน แต่ว่ามันขุดยากต้องคนเก่งแต่คนที่เป็นเซียนแต่ถึงจะขุดได้ อย่างเขานี่ไปขุดบ่ฮู้นะครับเนาะ แม่มันนี่ตัวน้อยๆยังมดแดงนี่มดคันไฟตัวน้อยๆนะ แม่มัน ครบเจ็บ
แกะให้เบิ่งเครื่องในมัน ใจ
ทับบ่เนาะ
ไหนบอกตับให้ลูก
ถ้ามันปั่นได้นะ
โวยวายหรอก
อืม
เป็นนิ่มๆอะสุกดีเนาะ <laughs> โอ้แสงหลายมื้อนี้แสงหลาย แดด
ทำอยู่
ยามมื้อคืนยามมื้อเช้าหนาวหนาว
<coughs> อยู่เชียงรายหนาวนะเนาะ
14 องศาว่ะ ส่วนมาเที่ยวก็บ่ได้เพิ่นบ่ให้มา ช่วงนี้เพิ่นบ่ให้มา เชียงใหม่เชียงราย
โควิดนะครับเนาะ แต่ว่าเห็นเป็นประกาศว่าแอลได้นะครับเนาะตอนนี้
แม่นบ่
แอลได้
เที่ยวได้แต่ต้องป้องกันนะคะ
การจะตกนะครับเนาะ
ล้างมือใส่ผ้าปิดจมูก หมอกหลาย ถ้าแม่นบ้านเฮามันหนาวแห้งๆ ความชื้นหน่อยๆก็สิเป็นหิมะพู้นล่ะหมอกมันเป็นฝอยเป็นฝอยลงมาเลย เพราะว่า บ้านเฮาความชื้นมันหลายเนาะ มันก็เลยอะ บ่เป็นหิมะไง ไม่เป็นหมอก
ตีน <laughs> ตีนไก่
อยู่อีสานแต่ก่อนเพิ่นถือเพิ่นบ่ให้กินตีนไก่เดะ คันพูด มันจะควัดเอา ตัวเขาเมียเขาว่าซั่น ตีนไก่ มันบ่ให้ เด็กน้อยรึบ่ให้ คนโสดบ่ว่ากินจำบ่ได้ ซุมื้อนี้กินหมด ทางอีสานนี่แนวถือหลาย จักถือหยังแหน่แต่คนรุ่นใหม่ก็บ่ถือแล้ววะ โอ้ยพี่น้อง <laughs>
ดึงยาก
เฮ้ย จะอิ่มแล้วเด้นี่ แซ่บ
ผมคันผมหน้าโกนหัวเนี่ย
อร่อยคุ้มค่ะ ไปซื้อเขากินแพง
มันก็จะเป็นลุงลังสักหน่อยนะครับนะ
หาเฮ็ดกินเอา อย่าโฟกัสมือเลยจ้ะแบบตอนนี้มันเปื้อนให้กูกินหอยแครง
จกกองเข้าผมได้แล้วเดี๋ยวนี้ อย่าเปื้อน
อืม
เริ่มอิ่มละ ว่าไก่ตัวน้อยเดียวนึกว่าผมพอกินนี่
กล้องเขาหน่อยค่ะเมีย ว่าไก่ตัวน้อยๆสิบ่อิ่มบ่อิ่ม
ของเข้าน้อยค่าแม่ อุ๊ย ดึงยากเลย
ได้ไปบ้านปู่บ้านย่าอย่าไปเฮ็ดเมนูนี้เป็นเมนูแรกเด้อ ตีนไก่ฟงโด่งขึ้นทั้งฟ้า
ที่จริงมันต้องซับแหละไก่ แต่เขาแบ
กินเปิดพิสดารไง
บอยากให้หันนะครับว่ามันเป็นไก่เป็นตัวๆเลยครับเนาะ
<laughs> ว่า อยากให้มันได้อรรถรสในการกินเนาะ
นั่น
เขาก็เลยแบบ ลูกใหม่สิรับละ
มันก็อิ่มแล้วเนี่ย
อิ่มพอดีจะได้เอาไปกินนมนอนละ
มาฝ่ายที่เข้า
ตั้งแต่นะพี่น้อง
<coughs> ครับผม ก็ขอฝากกันไว้ตัวครับสำหรับเมนู ไก่เมียงนึ่งหรือว่าไก่นึ่งสมุนไพรนะครับของกินบ้านๆของเรานะครับทำแบบง่ายๆนะครับเนาะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับเนาะก็จะ
จ้า
มีเมนูใหม่ๆแปลกๆมาให้ดูกันตลอดนะครับเนาะ จะลงคลิปวันเว้นวันนะครับเนาะจะพยายามลงคลิปทีหน่อยช่วงนี้
ถ้ามีธุระก็อาจจะบ่ได้ลงนะจ๊ะก็อาจจะหายไปแต่ก็หายไปบ่โดนก็กลับมาลงคือเก่า
ครับ ครับผม
ก็จะบ่หายไปอีกแล้วเหมือนเมื่อก่อน <laughs> หายไปช่วงนึงว่ามันยากนะจ๊ะก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะ
แต่ก่อนเกมเนี่ยมาแล้วมันหายไปนะครับ โอเคนะครับก็ขอฝากกันด้วยครับสำหรับ EP นี้นะครับเนาะ ไก่เมียงนึ่งหรือว่าไก่นึ่งสมุนไพรนะครับเนาะ
โอเคค่ะ
โอเคครับก็ขอ ลากันไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย